สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งไฟล์ preset ของ เอฟเฟค Boss รุ่น จี ที หนึ่งร้อย นะครับ โดยจะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ คืออันดับแรกนะครับ เราต้องลงโปรแกรมที่ใช้ในการสื่อสารระหว่าง เอฟเฟก กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ คือโปรแกรมที่ใช้เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของ Boss นะครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วก็คือชื่อโปรแกรมว่า Boss Tone Studio for จี ที นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็ติดตั้งโปรแกรมได้เลยครับ โดยไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับหรือจะดับเบิลคลิกก็ได้ คลิกขวาแล้วก็เปิดเข้าไปตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะกำลังรันให้เรามาสู่ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ กด continue เข้าไปเลยครับ ก็รอสักครู่ครับ ระหว่างที่โปรแกรมกำลังติดตั้งนะครับ ครับผมเมื่อโปรแกรมติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โดยจะถามว่าให้เรานะครับเอาเอฟเฟกต์มาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะใช้เนี่ยครับสาย สายที่เราใช้คือสาย ยู เอส บี นะครับ โดยสายตัวนี้ก็เหมือนกับสายเครื่องปรินเตอร์นะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ จะเป็นหัว หัวแบบนี้นะครับหนึ่งข้าง แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นหัว ยู เอส บี ครับ ก็อันดับแรกเราปิดโปรแกรมก่อนครับปึ๊บปิดโปรแกรม ทีนี้ที่ตัวเอฟเฟกต์นะครับ เราจะต้องเสียบเข้าที่ตัวเอฟเฟกต์นะครับ โดยเอาฝั่งนี้นะครับ เสียบเข้าที่ช่องช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่องเชื่อมต่อข้อมูลของเอฟเฟกต์สำหรับการเชื่อมต่อไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปเอฟเฟกต์เราต้องเปิดไว้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น ยู เอส บี ก็เสียบเข้าที่ ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ของของเรานะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาเปิดโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็จะชื่อว่า Boss Tone Studio for Guitar ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ